มาทำปอเปี๊ยะสดกัน อุปกรณ์ก็มีเยอะแยะมากมาย ผักที่ชอบใส่ไปใส่ไป นี่เราชอบอันนี้ ทำไมไม่ฉีกให้มั่งเนี่ย
ชิมนี่
ที่มันเป็นแผ่นก็อยู่ได้ครับอันนั้นน่ะมาทำให้หน่อย
ได้ปะ มานี่
นี่ ไซมอนรนควัน
ดูละ
ที่เมืองไทยเขาไม่รู้นะติดเลยค่ะ ทีนี้เอาไว้นานเกิน ติดจาน
ไปเลย
เดี๋ยวนะ เราต้องทำโอ้ยเอาไว้นานเลยติดจานเลย นี่เราต้องทำแบบนี้ค่อยๆหมุน มันใหญ่ไปก็ช่างมัน แล้วทำไม ลืมใส่น้ำจิ้ม ทีนี้ก็ค่อยเอาใส่ทีหลังก็ได้ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วทำไมไม่รีบ เอาออก ไม่ดูก่อน อันนี้คือปลาสบะบ้านเรา แต่ที่นี่เขาเรียกปลามักครัน เนี่ย ได้เลยไม่ต้องมาใส่เยอะ เราอาศัยกินผัก หลอกตัวเองกินผัก ที่ลำปั่นนะวันนี้ เนี่ยถ้าใส่จานทำมันก็จะติดอย่างนี้แหละ มันทำยาก มันก็เยอะอยู่ดี เราทำมันเล็กๆไม่เป็น ทำแล้วมันไม่สวย เสร็จแล้วค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้น กินทีละชิ้นได้ กินทีละนิดละหน่อยได้ แล้วทีนี้จะ ทำไว้ ทำใส่อย่างนี้ไว้ อาหารคนเมาแห้งวันนี้ มา ทานกัน
ไม่เห็นอะไรไหม
เผ็ด แล้วไม่ได้ทำอันนั้นชนิด หวาน แซ่บดี เลือกกั้งออกแล้วก็ทำใส่นี่ไว้ เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนนะคะแล้วคุยกันใหม่คลิปหน้า